ณิชาเล่าจังหวะจับมือโตโน่เผยที่มาฉายาหมาป่าสล็อตสองครอบครัวแฮปปี้มาก ไปเที่ยวญี่ปุ่นพร้อมกันสองครอบครัวสำหรับนางเอกสาว ณิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวนิชและ โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ที่เรียกว่าทริปนี้หวานมากอีกทริปหนึ่ง เพราะทั้งสองคนเล่นปล่อยภาพเดินจับมือกัน คล้องแขนกันตลอดทริปเลยก็ว่าได้ เมื่อค่ำวันที่ สอง พฤษภาคมที่ริเวอร์พาร์คไอคอนสยามภายในงาน L'Oréal Paris Worth It Event ตอกย้ำจุดยืนคุณค่าที่ทุกคนคู่ควร พร้อมเปิดตัวสมาชิกครอบครัวโลเรียลพบกับนางเอกสาวณิชา ณัฐนิชาดังวัฒนาวนิชหลังจบงานได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่เพิ่งกลับมาจากพาคุณแม่และน้องสาวว่าของตัวเองไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นกับครอบครัวโตโน่ ทริปญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง อากาศดีมากอากาศดีจริงๆก็หนีร้อนไปแป๊บหนึ่ง ใครชวนใคร คุยกันกับทุกคนด้วยเพราะว่าตั้งแต่โควิดมาแม่แม่ก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวเลยก็เลยอยากพาแม่แม่ ไปเที่ยวใกล้ๆสักหน่อยก็ล็อกคิวเลยแม่ทั้งสองก็อยากไปน้องสาวพี่โน่น้องสาวณิชาก็อยากไป พี่โน่ entertain ยังไงบ้าง ทุกคน entertain กันค่ะ ก็ enjoy เต็มที่ค่ะ มีความสุขมาก พี่โน่เป็นป๋าเลยไหม ไม่ไม่เราก็ช่วยกัน เราก็อยากดูแลครอบครัวเราเหมือนกัน มีโอกาสไปสวีทกันสองคนไหม กำลังคิดว่ามีไหมไม่มีเลย มีช็อตข้ามถนน แต่ทุกคนก็อยู่ด้วย หัวเราะ แต่ก็ happy ทุกที่ค่ะกลัวหลงกันหรือยังไง กลัวแม่หลงค่ะ เราก็เดินนำค่ะ หัวเราะ แฟนๆแชร์ภาพหวานหวานติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วย ค่ะ ไม่ทราบมาก่อนเลย แต่ก็ดีใจที่ทุกคนเห็นแล้วมีความสุข ไปกี่วัน เจ็ดถึงแปด วันค่ะ เต็มอิ่มมาก เน้นทางไหนกินเที่ยวช้อปปิ้ง ญี่ปุ่นได้หลายอย่างค่ะ ไปวัดด้วยพาแม่เดินเล่นด้วยกินกิน เยอะมากทุกคน enjoy มีความสุขมากค่ะ ทริปสบายสบายเพราะก่อนนี้ไปไหนกับพี่โน่เหมือนต้องตะลุย อันนั้นเป็นช่วยโครงการแต่อันนี้ไปเที่ยวจริงๆไม่ได้เที่ยวด้วยกันแบบนี้มานานมากแล้วค่ะ ที่ไปต่างประเทศกันตั้งแต่ก่อนโควิดอีก คนจิ้นมากเพราะด้วยอยู่ด้วยกันตลอดทริป ใช่จริงๆตัวติดกันทั้งครอบครัวตลอดทริปค่ะเพราะว่าแม่พี่โน่ด้วยแม่เราก็ต้องดูแลด้วย พาขึ้นรถไฟจริงๆก็สงสารแม่ เพราะว่าเป็นทริปที่อยากไปไหนก็ขึ้นรถไฟกัน ก็ต้องดูแลแม่แม่ด้วย มีเหตุการณ์น่ารักๆตลกตลกเกิดขึ้นไหม น่าจะเป็นแย่งกันเลี้ยงข้าวมั้งคะ แย่งกันจ่าย เขาก็อยากดูแลทุกคนแต่หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนูก็พาครอบครัวมานะหนูขอดูแลบ้าง แล้วตกลงกันยังไง ไม่รู้เลยแล้วแต่เลยแย่งกันไปเรื่อยๆคนชนะก็ได้จ่ายจุดตัดสินคือใครยื่นบัตรก่อน ใครเร็วกว่าคนนั้นก็จ่ายไป ทำไมไม่ตกลงจ่ายกันคนละมื้อ หัวเราะจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องซีเรียสกันขนาดนั้นค่ะ เราก็แค่อยากดูแลครอบครัวกันทั้งคู่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ซีเรียสตลกดี เป็นนิสัยของพวกเรากันอยู่แล้วใช่ไหมแย่งกัน support ใช่พี่โน่เขาก็อยากดูแลกันทุกคนแต่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูอยากดูแลบ้างก็ช่วยช่วยกันบ้าง ชื่อทริปคือหมาป่ากับสล็อตคือยังไง ก็เรื่องมีอยู่ครอบครัวหนูทุกคนเป็นคนทำอะไรช้ามากทุกคนคือช้าเดินช้า slow life แล้วพอไปถึงที่โน้นเดินไปไหนคือเอาจริงๆภาพที่ทุกคนเห็นที่ว่าเดินกับพี่โน่ตลอด มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดภาพที่เห็นคือพี่โน่กับแม่น้องสาวพี่โน่เดินไปเร็วมาก แล้วพวกหนูโอ้โหเดินคุยไปเดินกินไป หัวเราะแล้วเจ้าเดินเร็วมากเขาต้องคอยหันกลับมามองตลอด มายังยังก็เลยเหมือนหมาป่ากับสล็อตเลยหมาป่าที่เร็วมากพวกหนูชิวช้า มีเร่งเร่งเราไหม ไม่มีค่ะเป็นทริปตามใจตัวเองทุกคนติดใจไหม ติดใจค่ะมีความสุขที่เห็นแม่เห็นน้องมีความสุข happy พี่โน่มีของขวัญอะไรให้ไหม มีค่ะเป็นอะไร ไม่บอกหัวเราะเป็นเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆที่เจอในร้านน่ารักๆก็เดินเดินเลือกอยู่ด้วยกันค่ะทริปต่อไปมาหรือยังยังค่ะขอทำงานก่อนอยากทำงานยิ้ม